สลาธรรมอาปยา
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ไมค์พลฤทธิ์โชติดาโสพลนะครับเอ่อกำกับเอ่อสี่ป่าช้าตอนต้องตาป่าช้าแตกครับ เอ่อจริงๆก็คืออยากทำเป็นหนังเด็กนะครับ แล้วก็ได้ปรึกษากับพี่เต๋าที่เป็นคนเขียนบทพี่นาค ที่ทำทำผู้ช่วยผมอะไรเงี้ย ซึ่งกำกับตอนยินว่าเอออยากกำกับอยากจะทำหนัง ในส่วนของสี่ป่าช้าเนี่ยเอาไงดี <laughs> แต่ว่าอยากทำเด็กไม่ใช่เอาเอาเด็กไหมอะไรเงี้ยเออพี่เต๋าก็เลยเขียนตอนเด็กมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็ก็เลยอยากทำจริงๆผมผมผมได้แรงบันดาลใจจากตอนที่ที่ตอนทำพี่นาคแล้วแล้วเราเอาเด็กมาเล่นรับเชิญแล้วอยากทำเด็กอะครับ แล้วก็หาโอกาสในการที่จะทำหนังผีเด็กสักเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจะปวกประจวบเหมาะมีโปรเจกต์นี้พอดีอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มาทำโปรเจกต์นี้ เออแตงกวาแตงกวาเจอกันตอนพี่นาคครับตอนที่ทำพี่นาคแล้วก็น้องมารับเชิญแล้วเราชอบ energy น้องชอบน้องเป็นคนเก่งน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เออ เขาเขามีมีสมาธิในการทำงานสูงมากมีความรับผิดชอบสูงมากแล้วก็น่าทำงานด้วยเราก็เลยอยากเจอเขาอีกสักเรื่องนึงเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเลือกแตงกวามามาในโปรเจกต์นี้ครับก็ส่วนเจ้าคุณเนี่ยด้วยความที่ผมเคยเห็นงานเขาจากสงครามสมรสแล้วเรารู้สึกเด็กนี้เก่งจังเลยเอออยากด้วยร่วมงานด้วยก็เลยเรียกเจ้าคุณมา cast บทสมรักซึ่งสมรักจะเป็นตัว lead เป็นตัวเป็นตัวผู้นำของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตอนน้องเขามา cast แล้วเราก็ได้อย่างใจเราก็ก็โอเค ส่วนปานพุทธปานพุทธกับเล็บเนี่ยก็ก็อันนี้ก็ผ่านการ casting มาก็เลยอยากได้ได้สองสองคนนี้ที่เป็นสีสันเป็นตลกอะไรมั้งเพื่อมาประกบกับแตงกวาเพราะสามตัวละครเนี้ยเอ่อแตงกวาปานพุทธแล้วก็เล็บแต่สามคนนี้จะแบกเรื่องตลก แล้วก็เราเราก็เลย casting มาแล้วเราได้น้องปานพุทธที่เป็น MasterChef มาแล้วเออเขาตลกจริงอะ energy เยอะพลังเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนเล็บที่เคยเจอกันตอนที่เขาเคยมา cast งานพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกกลับมา cast อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอเค ลงตัวพอดี ส่วนตัวต้องตาเนี่ยเราอยากได้เด็กที่สวยและดูน่าสงสาร เพราะจริงๆต้องตาเนี่ยเออตัวละครเด็กทั้งหมดเนี่ยสี่คนนะเขาจะเป็นเป็น adventure เลยเป็นตลกเลยแต่ตัวต้องตาตัวผีเนี่ยจะต้องดูน่าสงสารแล้วก็น่ากลัว นี่ตัวน้องเนย่าที่เราได้มาด้วยความที่หน้าน้องเขาน่าสงสารเออตรงกับสิ่งที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีในเรื่องเขาต้องมีเรื่องดราม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องก็ casting แล้วก็ทำได้ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเนย่ามา เราก็เลยได้ห้าตัวละครห้านักแสดงที่ลงตัวพอดีเลยสำหรับต้องตาประชาแตก
ผมผมดูจากตัวอย่างเนี่ยคือ ตอนของพี่ไมค์เนี่ย
ครับ
มันจะมีความเป็น comedy นิดๆ
ใช่ comedy เลยครับ
comedy เลย
<laughs> ใช่ของผมจะเป็น comedy เลยเป็นเป็นตลกเลย เพราะว่าด้วยความที่ผมลายเซ็นผมผมจะอย่างทำไม่น่าเกิดมาก็จะเป็นตลกใช่ไหมครับอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำหนังหนังผีเด็กแต่เป็นตลกด้วยเออเป็นความเฮฮาสดใสน่ารัก มันก็มีทั้งความสดใสน่ารักแล้วก็สยองด้วย ให้ที่ดูความสดใสความน่ารักและความสยองและความตลกมารวมอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับมันจะเกิดขึ้นในต้องตาประชาแตก ความความต่างน่าจะเป็นเรื่องวัยที่เราต้องทำงานพอเราทำงานกับเด็กนะฮะเราก็ต้องเข้าใจเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องเอาตัวเองลงไป เอ่อเป็น เป็นเหมือนเพื่อนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยไปคุกคีลงไปเล่นด้วยลงไปพูดคุยลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สนิทสนมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่แบบโอเคมองหน้ามองตากันรู้ใจทำงานด้วยกันแล้วมันก็แต่พอเป็นเด็กเรามันก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างของความเป็นเด็กถ่ายหนังกลางคืนดึกๆแล้วน้องก็อย่างมันมีทั้งสลิงมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องหลายอย่างมันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไป energy entertain ให้มันสนุกกองจะสนุกมากอะไรเงี้ยความต่างผมว่าจริงๆมันความสนุกของกองอ่ะมันมันเหมือนกับกองผู้ใหญ่แหละแต่แค่ว่ามันมีความสดใสเพราะว่ามันเป็นเด็กๆเหมือนเรามีลูกอ่ะ <laughs> เหมือนเรามีลูกอยู่ห้าคนอะไรเงี้ยกำกับลูกอะไรเงี้ยลูกมาเข้าฉากอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีเสียงดังเสียงอีลงโป้งเป้งอะไรมันเด็กเขาเสียงเล่นเสียงอะไรมันจะมีเสียงเด็กเสียงเล่นอยู่ตลอดเวลากองผมจะบันเทิงมากครับจะแบบว่าบันเทิงสุดๆเลยทั้งหน้ากองและหลังกองครับสนุกครับ จริงๆผมก็ทำตอนทำหุ่นพยนต์นะเออก็จริงจังแต่ว่าผมรู้สึกว่าเออจริงๆผมน่าจะถนัด สาย comedy รู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราเวลาเราคิดอะไรอย่างเงี้ยมัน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 จะสนุกอะเวลาเราทำงานแล้วเราบางอย่างมันเกิดขึ้นหน้ากองหมดเลยนะครับอย่างอย่างเนี้ยผมได้เด็กมา บางคนอย่างพันพุทธหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ improvise นะครับอย่างเล็บเนี้ย improvise นะคือเล่นเล่นอยู่แล้วก็นึกจะพูดอะไรก็พูดเลยเฮ้ยเอาวันนี้ฮาอันนี้ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมาขายกันแล้วผมแบบผมว่าผมทำงาน comedy แล้วมันมันมันสนุกอะเราเราสนุกตั้งแต่ตอนอยู่มันอยู่ที่กองแล้วจนทั้งหนังเสร็จจนมาตัดต่อแล้วมันก็ความสนุกมันเราเห็นความสนุกแบบชัดขึ้นกว่าหนังจริงจังอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการทำหนัง comedy มันน่าจะเป็นสายตรงของผมที่มันชัดเจนมากกว่าแล้วมันเป็นลายเซ็นเราที่มันชัดอะไรอย่างเงี้ยเวลาคนคนดูนึกถึงเราก็จะนึกถึงว่าเออมันเป็นผี comedy อะไรประมาณนั้นแหละ ก็มีนะครับแต่ก็ผมก็ยังอยากทำหนังตลกอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตลกผีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีเรื่องเรื่องที่แบบปังๆในหัวที่คิดว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนมากเวลาผมถ่ายโปรเจกต์มันดันชอบคิดผีมาได้ก่อน <laughs> ว่าเอ้ยเรื่องนี้อยากทำอยากทำมันก็ต่อเนื่องต่อเนื่องผมยังไม่เคยกำกับหนังที่ไม่ใช่ผีเลยผมทำผีมาตลอดเลยตั้งแต่ผมกำกับหนังมาเนี่ยผมทำหนังผีมาทุกเรื่องทุกเรื่องเป็นผีหมดเลยไม่ยังไม่เคยทำหนังแบบปกติแล้วเป็นตลกเลยแต่ก็มีมีความคิดว่าเอออยากจะทำหนังแบบ หนังปกติแล้วแต่ว่าเป็น comedy อะไรเงี้ยแต่ว่ายังยังยังดูเรื่องยังหาเรื่องที่แบบว่าเรื่องไหนที่มันปังๆที่ไหนมันโดนๆที่คิดอยู่อะไรเงี้ยมันยังมันยังไม่ได้มีเข้ามาแล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันโดนเลยอะไรเงี้ยมันเลยอาจมันก็เลยจังหวะนี้มันก็เลยยังไม่ได้ได้ทำแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมทำแน่นอนนะครับ ก็สำหรับสี่ป่าช้าก็จะเป็นโปรเจกต์ที่รวบรวมบรรดาป่าช้าทั้งคริสต์พุทธอิสลามนะครับแล้วก็ป่าช้าไทยมีสองแบบก็คือแบบที่เป็นอยู่กับวัดแล้วก็อีกแบบนึงคืออยู่กับป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าความอรรถรสเนี่ยมีครบแน่นอนคุณอยากได้แอคชั่นก็มีแอคชั่นคุณอยากได้ดราม่าก็มีดราม่าคุณอยากได้ comedy ก็มี comedy คุณอยากได้มิตรภาพก็มีมิตรภาพคือมันเป็นหนังผีที่มันมีครบรสจริงๆสำหรับสี่ตอนสี่เรื่องซึ่งคิดว่าคุณดูเข้าไปอ่ะได้อรรถรสแน่นอนแล้วก็ครบรสแน่นอนแล้วก็คุ้มค่ากับค่าตั๋วที่เสียเงินไปแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าทำอะไรลูกเมียกู
ขอพระองค์ชำระอาหารนี้ให้สะอาด อาเมน
มึงเอาเมียกูคืนมาดิ เอาเมียกูคืนมา
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
มันเคยมีใครติดอยู่ในโลกของยินไหมบัง
ไม่เคย เพราะกูก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน